สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดียังกะ สวัสดียัง <laughs> โอ้ยมื้อนี้อยู่บ้านครับ ได้งานมาเดียดก็เลยแวะมาบ้านกัน ว่าสิไปราษีไศลครับ สิไปเล่น แต่ว่าบ้านเขาบ่ได้ครับ สิบ่เขาบ้านดอกสิไปเล่นอยู่ไปเมืองฝายราศีครับ ไปครับเดินทางเลยครับ ไปฝายราศีเราสิไป เมืองประวัติความเป็นมาของเยื่อเนาะครับเนาะ ทั้งเยื่อทั้งเดี๋ยวผมสิไปเมืองว่าบ้านผมมันสิเว้าแบบใดครับ บ่ได้มาบ้านด้นแล้วเนาะมันสิย่านลืมคำเว้าเนาะ พาไปกินปลามุ่นครับปลามุ่นอยู่อั่นฝายราศีเพิ่นเปิดเขื่อนเนาะนัดน้องไว้แล้ว บ้านมันเขายากกับบ่เขาเอาล่ะครับ ไปครับเดินทางครับเดินทางครับผม โอ้ยเขาแถวนี้ครับก่อนที่เขายังซุ่มหน่อยงามงามไหม มันเขาถ้าเจ้าก็นะครับ พุ่นน่ะ มันเป็นป่านั่นตัวนี้เขาในป่าใหม่มันคืองามจัง น้ำมันมีว่าพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ก็จะใส่ปุ๋ย โอ้ก่อนสิเขายังซุ่มหน่อยบ้านนี้ยังตัวนี้บ้านนี้ยัง ป้ายบ้านนี้ บ้าน นี้ยัง โอ้พอลืมไปมาศรีสะเกษต้องเว้ากินไปเด้ นี่แหละบ่ได้มาด้นแล้วครับมันสิลืมภาษาบ้านเจ้าของ มื้อนี้สิพาไปฟังเยอเด้อครับเด้อ ราศีสไลด์นี่เป็นเยอ มันมีคำขวัญมาผมก็จำบ่ค่อยได้เนาะ อิหยังก็ ห้วยทับทันนั้นเป็นส่วยประกอบด้วยเพื่อนเกอเยอราศี บ้านอีปานบ้านอีปาน เก้า โอ้ยของงามอีหลีครับ แล้วก็แถวอีกแถวหนึ่งครับแถวเลยยังตุ้มหน่อยไปสิไปหาดอนไม่งามไปเลย เขางามครับช่วงนี้เขางามมันเป็นข้ามเนาะบ้านแถวบัด โอ้เขาถ้าเจ้างามอีหลีไหมครับ ว่าเนาะ อันนี้ทงก่อนสิลงมาล้างมาไหมลูก นี่มาล้างนี่เนาะ โอ้ล้างได้บ่น่ะน้ำคือเหม็นอันนั้นแท้เหม็นยาฆ่าหญ้าแท้ โอ้บ้านนี้ยังเนี่ย เซยังไม่ตาย <laughs> เขาอยู่ท้ายรถบรรทุก โอ้มาครับมาฟังนี่อีกฝั่งหนึ่งครับ เส้นทางมุ่งจากกันทรารมมุ่งหน้าสู่ อำเภอยางชุมน้อยครับเรากลับไปอำเภอราษีไศลครับโอ้ตัวเขาถ้าจอมไหมครับ มันพ่อน้ำครับงามอย่างคักเลย แล้วครับบัดนี้เดินทางต่อครับ ส้มทงไฮทมหน้าจักหน่อยเราก็เดินทางต่อ นี่อีกหม่องหนึงครับโอ้ยมาหน้าทงหน้าทางเอ้า ทางสินี่เขาเฮ็ดใหม่ตัวนี่ คุณนะครับโอ้ยปลาเขาซะเจ้าไม่คาดแต่ แสงมันจ้าเนาะเอาไปทางนี้ดีกว่า ก่อนจะเข้า บรรยากาศดีดีไหม อยากให้คนอยู่กรุงเทพมาสัมผัสเด้ คุณเนาะ น้ำก็ไหล เนาะ เฮาอยู่นี่เฮาบ่ฮู้ดอกลูกเฮามันอยู่กับธรรมชาติเนาะมันต้องเป็นคนที่แบบว่าเขาบ่ได้อยู่เขาอยู่แต่ในเมืองหลวงจังซี้นะ แต่เฮาเห็นประจำแม่นบ่ล่ะ ก็มันก็ธรรมดาแต่ว่าคนที่เพิ่นบ่เห็นนี่มันสิเป็นแบบความรู้สึกแบบว่าโอ้คิดฮอดบ้าน เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านครับตรงนี้สิเป็นบ้านดอนไม้งามครับข้างหน้าครับ ครับธงแดดแดดแดดเลย ก็จะประมาณนี้ครับบ้านนี้ไปพ้อกันอยู่พุ่นล่ะครับ ปลายราศีหรือแถวอำเภอราศีโอ้บ้านคอนกามบ้านคอนกามตัวนี้ บ้านคอนกาม บ้านคอนกาม โอ้ นี่ นี่อิหยังเพิ่นเอิ้นอิหยังนี่ตัวดำๆนี่ กระบือโอ้ <laughs> ถูกต้องดีมากเลย เอ้า เอ้า คือจังพ่อตั้งไว้แล้ว ไปทางไหนบ้าง มันหมอก โอ้ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดไปอีกครับไปอีกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวตามสิริไปเลยครับ ตั้งไว้ว่าวัดด่านนอกตำบลสร้างปี ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดบ้านด่านแล้วครับ ตั้ง Google มาบอกว่าอยู่นี่แล้วว่าซั่นเนี่ยครับวัดบ้านด่านเฮามาถึงวัดบ้านด่านแล้ว อ๋อเพิ่นให้เข้าบ่ โอ้สวยอยู่ ก็เข้าไปพาเข้าไปชมโอ้มันบ่ทันแล้วตัวนี้
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เขาอยู่ครับ โอ้ เขาไหม
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
โอ เฮามาเมืองหน่อยๆก็ได้ ไปครับไปสิพาชมความงามจักหน่อยหนึ่งครับผม ก่อนสิไปฝายราศีเนาะ พักรถนำโอ้ยพักเมื่อยนำเมื่อยแล้วไปครับย่างชมวัด บ้านด่านตำบลสร้างปี่อำเภอราษีไศลครับผม อันนี้เพิ่นสร้างมาดนแล้วบ่ครับเนี่ย
553
ปี53มันแล้วง่ายบ่ครับอาจารย์ครับ
ไปเรื่อยๆก็บ่กำหนดบ่ได้
บ่เพิ่นเอิ้นอีหยังอันแบบนี้
วิหาร
วิหารบ่วิหารอีหยังก่อครับ
หลวงพ่อทอง
วิหารหลวงพ่อทอง โอ้อันนี้มัน
สร้างวิหารประดิษฐานหลวงพ่อทองพระพุทธรูป
อ๋อ
นั่นแหละเป็นองค์จริง
โอ้องค์กิ้งอยู่พุ่นบ่ครับ
ลานท้ายไปเรื่อยๆ
ครับขอส้มจักหน่อยครับขอโอ้เฮ็ดอลังการเนาะ
ตามสะดวกเลย
อลังการเลย ผมกับคนราศีแหละแต่ว่าผมมึงในเฟซในหยังมาผมก็ นำมาพูดน่ะอ้อมหน้าอ้อมหลัง <laughs>
สองด่านสามด่าน
โอ้ไป มันขึ้นได้อยู่เนาะครับเนาะ อ๋อตัวลูก สุดยอดเลย โอ้อันฟังพี่เลี้ยวแล้วโอ้มันเลี้ยวอยู่ฟังพี่เขาไปมาฟังหลังมันตัวนั่นน่ะ โอ้ เอาลูกไปยื่นดูไปยื่นบ่ยื่นบ่ ยื่นเขามาสีเกียรติเขาโอ้ สวยงามดีครับ วิหารหลวงพ่อทองโอ้อลังการเลย อลังการอลังการมาบ้านเฮามาราศีเขาต้องว่าอลังการ โอ้สวยงามครับสวยงาม เอาบ่มีป้าเนาะ บ่มีป้าอยู่ฝ่ายราศีพุ่นเนาะไป พ่อเข็นจักหน่อยครับ โอ้เสียงสอนบ่ครับ ใส่รองเท้าขึ้นได้อยู่เนาะครับเนาะ โอ้ขอบคุณหลายๆครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดอีหยังซั่นเพิ่นมีมันเป็นโรงทานเป็นหยังบ่ครับท่านนั้น
ตัวนี้เพิ่นสิ คนมาขายของขายหยังนั่น
โอ้มันก็สิ วิหารหลวงพ่อทองนี่เพิ่นสิมาสักการะเรื่อยบ่ครับ
มาเรื่อยอยู่
มีมาซุมื้อเลย
ตรงนี้
เอาอยู่นี่เปิดอยู่เด้เนาะครับเนาะ
เออที่
บ่เพิ่นบ่ได้ปิดโควิดเพิ่นหยังดอกเนาะ
เขาไป มาขึ้นไปเทิงๆเขาไปในห้องก็ขึ้นไปห้องหมองว่าคน้ยางอยู่นั่นล่ะ
โอ เอาหลวงพ่อทองนี่ มันยังมีชีวิตบ่ครับ
บ่แล้ว
บ่อ๋อมันเป็นรูปปั้นเพิ่น
เป็นรูปปั้นตั้งแต่ใดแต่ไรมา
รูปจำลอง เราพอสิฮู้บ่หลวงพ่อทองนี่เพิ่นมีประวัติจังใดครับ
เออผมก็บ่ฮู้คือกันเด้อบัด
ตาคนบ้านนี่บ่ครับ
บ่คนบ้านใกล้เคียงนั่น
อ๋อต้องถามเนาะผมก็บ่ฮู้กันผมก็คนราศีเด้แต่ว่าผมบ่ฮู้เนาะเขาบ่ฮู้ข้อมูลก่อน <laughs> คนราศีครับคนราศีแต่ว่าบ่ฮู้ข้อมูลนั่นใดไปลูกมาขึ้นมาเมืองจังหน่อยมา
ลงมาบ่
ฮัตแต่สิมาครับโอ้เพิ่นยังสร้างบ่แล้วเนาะ โอ้ โอ้ก็สิได้ประมาณนี้เนาะเพิ่นสร้างบ่แล้วเนาะ พอดีเลย งามเนาะลูกบ่ต้องมาแล้วอันนั้นสิตกใส่หัวเด้ โอ้ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะครับเพราะว่าสร้างบ่แล้ว
ตานั่ง
ฮะ
มีคนตานั่ง ละเอียดมาก
ไปเฮาไปเมืองอัน ไปได้มาแล้วไปไหว้หลวงพ่อทองไป โอ้ก็สิประมาณนี้ครับ อลังการดีๆอลังการดีๆ ครับเนาะ อัน คลิปนี้มันสิยาวโพดเนาะครับเพราะว่าผมเฮ็ดคลิปมันบ่ยาวปานใดครับ เฮ็ดเป็น2 EP เด้อครับบัดนี้ไปติดตาม EP 2ครับ EP 2ผมสิเฮ็ดไปฝายราศีแล้วก็สิไปบ้านลุ่มโมกบ้านซุ่มส้นของราศีสไลครับ เพิ่นว่าจุดกำเนิดของเหยื่อราศีสไลมันสิอยู่บ้านลุ่มโมกครับ บ้านลุ่มโมกแล้วผมก็สิไปบ้านหวานอีกบ้านหวานค่ำตำบลหวานค่ำนี่มันสิเป็นอันนั้นครับ มันสิเป็นสำเนียงการเว้ามันใกล้ๆบ้านผมหรอกครับเป็นสำเนียงการเว้าอีกแบบนึงเนาะ มันสิคนละอย่างกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับครับ พ้อกัน EP 2นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามครับบัดนี้ผมสิไปต่อ EP 2ไป ฝายราศีครับผมครับสวัสดีครับ